아, 제주도는 남쪽에 있는 한국에서 가장 큰 섬이다. อ่าเกาะเจจูเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของทางใต้เกาหลี
เนาะนะคะเพราะฉะนั้นจะพูดเรื่องของเกาะเจจูเนาะอันนี้เขาให้เราหาคัดชื่นก่อนนะคะถ้าเห็นแนวแบบนี้แปลว่าเขาจะให้เราดูในเรื่องของรายละเอียดนะคะโอเคเนาะ
경치, 경치가 아름답고 날씨가 따뜻해서 사계절 내내 광, 관광객이 많고 신혼여행지로도 유명하다. เอ่อก็ทิวทัศน์สวยงาม อากาศอบ
และได้ไหมเนาะอ่ะ
อุ่น และ อากาศอบอุ่น
อากาศ อุ่นเพราะด้วยใช่ไหมแปลว่าตรงนี้ต้องเป็นข้างหน้าเป็นเหตุเนาะข้างหลังจะเป็นผลผลก็เลยเป็นไงคะ
เอ่อ ซากิชอยเนตลอดอ่าสี่ฤดูก็มีนักท่องเที่ยวมาก
และ
และก็มีชื่อเสียงอ่าอ่าฮันนีมูนเกี่ยวกับการฮันนีมูน
ชินฮุนยอแฮงจีนะคะมีชื่อเสียงอือโรให้นี้เป็นเหมือน
신혼여행지 으로
as ในฐานะเนาะ จี จะหมายถึงพื้นที่พื้นดินหรือเป็นสถานที่อะไรสักอย่างเนาะนะคะเพราะฉะนั้นชินฮนยอแฮงจีก็จะหมายถึงสถานที่ที่คนเขาไปฮันนีมูนกันนะคะอย่างเช่นสมมติเราพูดว่าควานกวางจีอย่างเงี้ยก็จะหมายถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือครูบอกว่าดราม่าหรือยองฮวาชวายองจีคำว่าชวายองคือการถ่ายทำชวายองจีก็จะแปลว่าสถานที่ถ่ายทำโอเคเนาะนะคะจริงๆควานกวางจีหรือใช้คำว่ายอแฮงจีก็ได้นะความหมายเหมือนกันหมายถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะตรงนี้เนาะต่อมานะคะ
광지 촬 영지 여 행지
제주도에 아, 제주도에 가면 바다에 들어가서 해산물을 떼오 는
따 오는 따오는 따다 오 다
따 오, 따오, 따오는 해녀를 지금도 가끔 볼 수 있다. ถึงแล้ว
가면
ถ้าไปที่เกาะเจจู แล้วไป 들어가서ไป
ตรง
ที่
ตรงนี้
เข้าไป
จริงๆตรงนี้มา
ต่อกันนะคะ
หมาย
เข้าไป
คำว่า เฮเนียว จริงๆตัวนี้แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยนี่คือสองประโยคกริยาหลักๆของสองอันตัวแรกคือคาดาเนาะนะคะแต่ไม่เป็นไรเราก็หากริยาไว้ก่อนลองดูแต่พอบางทีมันไม่ใช่กริยาจริงเนาะมันมาขยายพอดีตรงนี้มาขยายคำว่าเฮเนียวเนาะถ้าเราไปที่เกาะเชจูสามารถทำอะไรได้คะ
สามารถเห็น
เห็นเห็นยังไงคะกึม
เห็น บางครั้ง
ครั้งนะคะเห็นตอนไหน
อ่าตอนนี้
ตอนนี้ก็ด้วยใช่ไหมเห็นอะไร
해녀
แอนยอ คนที่จับ จับ สัตว์ทะเลไหมคะใช่อันนั้นไหมอันเดียวกันไหมเห็นไหม
เฮนยอ ถ้าแปลตรงตัวเนาะแฮแปลว่าทะเล
바다
นะคะนะก็คือพาดานั่นแหละเนาะแล้วก็คำว่ายอหมายถึงยอจาก็คือผู้หญิงนะเชจูโดดังมากในเรื่องนี้เนาะเป็นผู้หญิงที่เขาจะไม่ได้สวมเครื่องอุปกรณ์ช่วยหายใจอะนะคะแล้วเขาก็จะลงไปจับปลาด้วยมือเปล่าด้วยแบบแล้วไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรอะนะคะอย่างเงี้ยเรียกว่าแฮนยอเนาะนะคะก็ดังนะก็เป็นจริงๆตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้เขียนเป็นผู้หญิงเนาะนะคะแต่ว่าตรงนี้อันนี้มีรูปรูปประกอบนะคะก็จะเป็นนั่นแหละก็ผู้หญิงที่แบบลงไปจับปลาเองนะคะอย่างนี้เนาะเรียกว่าแฮนยอนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงตอนนี้นี้คือจริงๆคำว่ายอหมายถึงผู้หญิงอยู่แล้วเนาะเขาลงไปในทะเลแล้วไงต่อคะแล้วก็
แล้วก็ โอ้
ตาดาบวก
ไปหา หา หาสัตว์ทะเลอาหารทะเลสัตว์สักอย่าง
ไปตาดาหมายถึงแบบไปไป pick up อะไรเงี้ยเนาะนะคะโอดาคือเอามาก็คือไปหยิบมาไปเอามานะคะอันนี้รูปที่สองน่าจะในเงี้ยนะคะก็ไปหยิบอาหารทะเลพวกหอยพวกอะไรเงี้ยนะคะเออส่วนมากก็พวกหอยนางรมอะไรเงี้ยนะคะเอามาจากใต้ทะเลนะคะ
다 붙어 있잖 아요, 이렇게.
또한 까만색 토로 만든 돈하르방이 여기저기에 서 있고 귤 농장도 아주 많아서 싼 비용으로 직접 맛있는 귤을 따먹을 수도 있다. 뜨뜨뜨 또한แล้วก็เอ่อมีหินหิน ทน
ตอนนี้
ทนลาหรือบังไอตัวหินนะคะ
ตัด โก้ก่อนเนาะอ่ะนะคะตัดตรง
โอ้
อ่ะ แล้วก็
แล้วก็มี
มีอะไรซอยตาตัวนี้คือ
มี โซ
โซดาแปลว่ายืนยืนอยู่อะไรที่ยืนอยู่ยืนอยู่ที่ไหน
ยอกิชอกี
ตรงนี้ตรงโน้นใช่ไหมใครยืนอยู่
여기 저 기 도 착
อ่าโทลาโทลาบัง
เนาะ
โท
방
ลาบัง
โฮล ก็นะคะฮารือบังเป็นภาษาเชจูอะเนาะเป็นภาษาท้องถิ่นแปลว่าฮาราบอจีนั่นแหละเนาะเป็นคุณตาคุณปู่ที่เป็นลูกหินอย่างนี้เนาะเรียกว่าโทรฮารือบังนะคะก็มีชื่อเสียงเนาะของเกาะเชจูนะคะอ่ะซึ่งทำมาจากอะไรคะ
방
ทำมาจากหินสีดำ
มาจากหินสีดำถูกต้องเนาะและแล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีอ่าสวนส้ม
มีสวนส้ม
ไม้
สวนส้มเยอะใช่ไหมทำอะไรได้คะ
สามารถที่จะอ่าสามารถที่จะไปเก็บมากิน
กินถูกต้อง
다섯
<coughs> เก็บอะไรเอ่ย
เก็บส้ม
เก็บอะไร เก็บส้มส้มที่เป็นยังไง
อืม ส้มที่อร่อย
ส้มที่อร่อยเก็บยังไงจอบ
และ เก็บโดยตรง
เก็บด้วยตัวเองเนาะจิกจอบโดยตรงหรือด้วยตัวเองก็ได้เนาะด้วยอะไรคะ
ด้วยด้วยอ่าราคาถูก
ต้องเนาะอ่ะเก่งมากนะคะต่อมาเนาะ
제주도에 갔다 온 사람이라면 노란 유채꽃 사이에 들어가서 찍은 기념사진, 사진을 한 장 정도는 다 가지고 있다.
อันนี้ยินสอบเมื่อกี้ให้ดูรูปรูปส้มก่อนเนาะนะคะอันนี้ชื่อว่าฮันลาบงนะคะเป็นส้มที่มีชื่อเสียงมากๆของเกาะเชจูเนาะนะคะมันจะเหมือนมีจุดอยู่ตรงนี้นิดนึงอะนะคะ
특별하게 생겼죠.
รูปร่างจะแปลกๆนิดนึงเนาะนะคะอ่ะแล้วก็ชื่อตรงไหนเนาะชื่อว่าฮันลาบงนะคะจริงๆแล้วอันนี้จำง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วที่เกาะเชจูมีภูเขาที่สูงที่สุดในเกาหลีใต้ชื่อว่าภูเขาฮันลาซันนะคะอันนี้ก็จำง่ายๆเนาะชื่อคล้ายๆกันเนาะนะคะอ่ะต่อมาเนาะนอกจากนั้นยังมีอะไรคะที่นี่
มีมี
ตัดตรงไหน
เอ่อ บัตรอีลามยอน
ถ้าเป็นถูกไหมนะคะถ้าเป็นอะไร
ถ้าเป็นคน
คนที่ทำไม
คนที่มา
ตาโอดาไปแล้วก็มาเนาะไปมาที่ไหน
ไป ไปมาที่เกาะเจจู
ทำอะไรได้บ้าง
อ่าโนรัน
ตัดตรงไหนได้อีกมีสันธานอีกตัวหนึ่ง
노란 사이에 들어가지.
อืม 들어가서
คาซอถูกต้องเนาะ 들어가다แปลว่า
들어เข้า
เข้า
เข้าไป
เข้าไปไซไซคืออะไรคะ
ท่ามกลาง
ต่างนะ อันนี้เป็นชื่อดอกไม้เนาะยูเชโกดดอกไม้สีอะไรคะ
체 꽃
สีเหลือง
ดอกไม้สีเหลืองเข้าไปแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง
สามารถถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปที่ระลึก
ถูกต้องเนาะนะคะรูปที่ระลึกเนาะฮันจังชงโดทาคาจิกุตาทุกคนเลยที่ไปนะคะถ่ายรูปประมาณ <laughs> ประมาณกี่รูป
ประมาณหนึ่งรูป
ประมาณหนึ่งรูปเนาะนะคะทุกคนเข้าไปถ่ายถ่ายรูปเนาะนะคะประมาณหนึ่งรูปอันนี้เป็น
유 채꽃 이에 요.
ดอกอันนี้เนาะนะคะเชโกดก็จะมีชื่อเสียงเรื่องเนี้ยนะคะคนก็จะไปถ่ายรูปกับดอกไม้สีเหลืองนะคะอ่ะแล้วก็พวกนี้เนาะอันนี้โอเคเนาะสำหรับเรื่องของเกาะเชจูมาดูรายละเอียดนะคะว่าทำไมข้อสี่ถึงถูกมาดูว่าหนึ่งสองสามผิดเพราะอะไรเนาะหนึ่งบอกว่า
귤 농장에 가면 무료로 귤을 따먹을 수 있다. อ่าที่สวนส้ม
ถ้าใช่ไหมถ้า
ถ้าไปที่สวนส้มสามารถเก็บส้มมากินได้ฟรี
ถูกไหม
ไม่ถูก
ผิดตรงไหนคะ
เพราะว่าเขาบอกไว้ว่าสามารถกินได้แบบซันพียง
싼 비용 으로.
ถูกต้องเนาะราคาถูกไม่ได้แปลว่าฟรีเนาะนะคะข้อนี้เลยไม่ถูกเนาะข้อสองค่ะ
제주도에 많던 해녀들이 지금은 모두 사라졌다. เอ่อ해녀들이อืมเหมือนเหมือนฮันยอแบบแต่ก่อนที่เคยมีแบบเยอะที่เกาะเจจู
ต้องเนาะนี่ประธานเนาะอ่ะแฮนยอที่เคยมีเยอะที่เกาะเชจูเป็นไงคะ
ตอนนี้หายไปหมดแล้ว
หายไปหมดยัง
맞아요.
อย่าง
ยังเนาะนะคะเขาบอกตอนนี้ก็ยังเห็นได้อยู่เนาะนะคะ
지 금도 가끔 볼 수 있다.
นะเพราะฉะนั้นยังไม่หายไปหมดเนาะรู้จัก grammar 던เนาะ 던ก็คือเปลี่ยน
던.
verb ให้กลายเป็น adjective นั่นแหละเพื่อมาขยายคำนามนะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนอือนีอืนแบบนี้เลยนะพวกนี้เป็นเรื่องของอดีตเหมือนกันนะนะคะทั้งตอนและอือนีอืนนะคะแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะนะคะอันนี้อันนี้ทราบความแตกต่างของสอง grammar นี้ไหม
ไม่เลยค่ะ
ไอ้เนาะอ่ะเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูข้อนี้ให้จบก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาดู grammar ข้อสามเนาะผิดตรงไหนคะมาดูกัน
제주도는 따뜻해서 겨울에 관, 관광객이 가장 많다. เพราะว่าเจจู อ่าอุ่นอากาศอุ่นนักท่องเที่ยวเลยเยอะที่สุดตอนหน้าหนาว
ผิดเพราะอะไรคะทำไมไม่ตอบข้อสาม
อ่าพอเขาบอกว่าว่าทุกฤดูทั้งสี่ฤดูเลย
เนาะนะคะซากิโตเนเน่อ๋อไม่ใช่แค่ฤดูหนาวอย่างเดียวเนาะนะคะข้อนี้ก็เลยไม่ถูกมาดูข้อสี่ถูกเพราะอะไรเนาะ
사계절 내 내.
유채꽃 사이에서 사진을 찍는 사람들이 매우 많다. ก็ตรงประโยคสุดท้ายเลยที่บอกคนไปถ่ายรูปด้วย
ถ่ายรูปเนาะเข้าไปถ่ายท่ามกลางยุเชโกะเนาะนะคะเยอะ
그게 이제 제주도가 이제 화산섬이다 보니까 제주도 옆에서 보면요, 이 바깥쪽 엣지 아웃라인은 이렇게 평평한, 평평한데 가운데 한라산이 있어서 가운데 이렇게 올라가거든요. 약간 이렇게 생겼어요. 그러다 보니까 이 평평한 플랫한 필드에는 이런 유채꽃이 많이 펴져 있고요. 이제 위로 올라갈수록 이제 화산이 높아지면서 올라가면 이제 그런 이제 아까 한라봉 같은 그런 키우는 이제 그런 팜도 있고 올라가면은 이제 성산 뭐라 그래 그 이제 이렇게 뭐라 그래 그 볼케이노 그 떠, 터진 게 있어가지고 그 안에 막 물이 있고 이제 그런 것 좀 볼 수가 있어요.
อืม นะคะปกติจะเป็นภาพแบบคลาสสิกเหมือนแบบโปสการ์ดที่ไปก็จะเป็นเหมือนมองเห็นภูเขาฮาลาซันซึ่งเป็นภูเขาไฟเนาะแล้วก็ข้างล่างก็จะมีเป็นแบบหญ้าแบบเนี้ยเนาะแล้วก็แบบดอกไม้สีเหลืองๆอย่างเงี้ยทุกคนก็จะไปถ่ายรูปตรงเนี้ยนะคะเป็นแบบฉากคลาสสิกเลยฝั่งนี้อาจจะมองเห็นทะเลหน่อยเนาะนะคะแล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้าๆแบบเป็นโปสการ์ดแบบคลาสสิกมากเลยแล้วก็ตรงนี้เนาะเป็นจริงๆทั้งภูเขามันอะทั้งเขาทั้งทั้งเกาะแล้วกันเออใช่ไหมทั้งเกาะทั้งเกาะมันเป็นภูเขาไฟอยู่แล้วนะคะทำให้เหมือนเขาว่ากันว่าแบบดินมันมีแร่ธาตุอะไรสักอย่างที่ทำให้ส้มมันแบบอร่อยมากกว่าที่อื่นอะไรเงี้ยเนาะอ่ะแล้วก็ข้างบนก็จะมีบนภูเขาฮาลาซันจะมีเป็นแบบเหมือนเป็นทะเลสาบเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะอืมอันนี้เนาะ
그리고 또 이제 하나 소개시켜주고 싶은 게요. 제주도에만 있는 제주마라고 해서 제주도에만 산 말이 또 있어요.
อ๋อ ไปขี่ม้า
그래서 이 유채꽃도 있고 그 주변에 잡으면 말도 있어서 말도 이제 돈 주고서 좀 타볼 수도 있거든요. 이렇게 말도 있어요.
ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่คนไปทำที่เกาะเชจูเนาะก็คือถ่ายรูปขี่ม้าริมทะเลอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนแบบไปพัทยาเมืองไทยอ่ะที่ที่เกาะเชจูก็มีเหมือนกันนะคะสามารถไปแบบจ่ายเงินแล้วก็ให้เขาแบบวนสักรอบถ่ายรูปได้ก็จะมีอันนี้เหมือนกันโอเคเนาะสำหรับเกาะเชจูนะคะ